สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด ถ้าไม่อยากตอบคำถามก็ชวนกันลาออกไปให้หมดเถอะ ประชาชนคงจะมีความสุขมาก อุตส่าห์ทำตัวแสนดีขนาดนี้ถ้ายังไม่อยากให้ถามอีก ก็ช่วยชวนกันลาออกกันให้หมดเถอะ จะได้ไม่ต้องตอบคำถามอีก คำก็เรื่องของผม สองคำก็เรื่องของผม สามคำก็คุณมายุ่งอะไรด้วย ก็ไม่มีใครอยากจะยุ่งหรอกนะ ถ้าคุณไม่ใช่หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ล่าสุดถึงขนาดสบถใส่นักข่าวที่ถามเรื่องเปลี่ยนตัวเลขาธิการพรรคอนุชานาคาใส่ว่าไอ้ห่าเอ้ย นักข่าวนอกจากไม่ถือสา ก็ยังแอบทำหน้าที่ PR ให้อีกว่าใจเย็นๆค่ะท่าน ท่านคะใจเย็นๆค่ะ ลองเป็นรัฐบาลยิ่งลักษณ์ป่านนี้โดนเละไปแล้ว เหมือนที่เคยแต่งชุดดำไปยืนชี้หน้าด่ารัฐบาลทักษิณว่าคุกคามสื่อกลางทำเนียบ นั่นล่ะ แต่เป็นเพราะรัฐบาล3ป.มาด้วยการยึดอำนาจ เป็นอำนาจปลายกระบอกปืน สืบต่อท่ออำนาจด้วยรัฐธรรมนูญอัปลักษณ์ มาจนถึงตอนนี้นักข่าวเลยทั้งเกรงและกลัว กลายเป็นเด็กดี แสนเชื่องกันไปหมด นี่ยังไม่สาแก่ใจอีกหรือ ถึงไม่เคยให้เกียรติกันบ้าง พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ คุณสมควรรู้นะว่า ในอีกหัวโขนที่เป็นหัวหน้าพรรค คุณคือนักการเมืองแล้วนะ คุณคุมพรรคการเมืองที่ส่งผู้สมัครลงสสและตอนนี้ก็ได้เป็นรัฐบาลแล้ว ที่ตอนหาเสียงก็เห็นยกมือไหว้ประชาชนกันอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นเห็นหัวประชาชนกันบ้าง พลเอกประวิตรทำไมประชาชนจะรู้บ้างไม่ได้หรือว่าใครจะมาเป็นเลขาธิการพรรคจะเปลี่ยนตัวไม่เปลี่ยนตัว เพราะเขารู้ว่าพรรคคุณกำลังมีศึกภายในไง ก็ควรจะตอบด้วยดีใช่หรือไม่ อีกอย่างที่นักข่าวถามก็เพราะเขาทำหน้าที่ถามแทนประชาชน ประชาชนเขาไปถามเองโดยตรงกับพวกคุณไม่ได้ เวลาที่คุณพูดกับนักข่าว แม้จะอายุเท่าลูกหลานก็โปรดอย่าลืมว่าคุณไม่ได้กำลังคุยเล่นกับเด็กในบ้าน ที่นึกจะพารุษวาจาตบหัวยังไงก็ได้ แม้แต่เด็กในบ้านยังต้องให้เกียรติกันเลย แต่นี่คุณกำลังพูดกับคนที่ทำหน้าที่สื่อมวลชนอยู่ จะถามฉลาดฉลาด หรือถามโง่ๆประชาชนตัดสินเอง สรุปต่างคนต่างทำหน้าที่ และเช่นกัน พวกคุณจะตอบโง่ๆหรือจะตอบแบบฉลาดมีวิสัยทัศน์ ประชาชนก็จะตัดสินเอง เพราะพวกคุณกินเงินเดือนที่เป็นภาษีของประชาชนของเราอยู่ แต่ก็นั่นแหละนะ หัวเป็นยังไง หางก็เป็นอย่างนั้นแหละ ในเมื่อท่านผู้นำเองก็ใช่ว่าจะดีเด่นกว่ากันนัก ก็ไร้วุฒิภาวะพอกันนั่นแหละ ล่าสุดก็เพิ่งฉีดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อโควิด -19 ใส่หน้านักข่าวที่ไปถามรายชื่อครม.ใหม่ที่เพิ่งประกาศไปนั่นล่ะ แต่ตัวเองกลับใส่แมสปิดจมูกปิดปาก จนกลายเป็นข่าวดังไปทั่วโลก ทำให้ท่านผู้นำโกรธนักข่าว พานใส่ว่า เป็นผู้เอาข่าวนี้ไปเผยแพร่ ท่านไม่รู้หรือที่สื่อต่างชาติเอาไปเล่นเป็นข่าว ก็เพราะเขาเห็นว่านี่เป็นเรื่องที่สำคัญ แม้ผู้นำไทยจะบอกแค่ล้อเล่น แต่โลกอารยะเขารับไม่ได้ เอาแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อพ่นใส่หน้ากันแบบที่ผู้นำไทยทำ นอกจากอันตรายแล้ว มันแสดงถึงวุฒิภาวะผู้นำไง มีผู้นำชาติไหนบ้าง ทำกันแบบนี้ก็เพราะมันไม่ปกติไงล่ะ มันเลยเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วโลก ไม่ได้อยากฟื้นฝอยแต่อย่างที่รู้ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผู้นำมีพฤติกรรมที่ไม่ให้เกียรติกับสื่อมวลชนเช่นนี้ นอกจากปรี๊ดแตกใส่เป็นอาจินแล้ว คือการแสดงอำนาจบาตรใหญ่เช่น เขวี้ยงเปลือกกล้วยใส่ ตบโต๊ะ ชี้หน้า แจกผรุสวาจาเป็นครั้งคราว ที่จริงผู้นำอย่างนี้ก็เคยมี ผู้นำกองทัพที่เหมือนพระอาทิตย์ตอนเที่ยง กำลังเรืองแสงจ้า ไปไหนก็มีนายทหารคนสนิท เคลียร์พื้นที่นับสิบ นักข่าวช่างภาพถูกผลักอกจนกระเด็นไม่ให้เฉียดใกล้ วันหนึ่งนักข่าวช่างภาพจึงรวมหัวกันประท้วง นักข่าวหยุดตาม หยุดถามช่างภาพหยุดชัตเตอร์ วางกล้องเรียงเป็นตับ ประท้วงการทำงานที่ไม่ให้เกียรติกัน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมขอบอกว่าท่านโชคดีมาก เพราะนักข่าวสมัยนี้แสนน่าเอ็นดู วันเด็กก็อุตส่าห์สวมชุดหมูหมากาไก่มาให้ท่านได้หัวเราะอารมณ์ดี แม้แต่พ่นแอลกอฮอล์ใส่หน้าก็ยังมองว่าเพราะท่านอยากให้ดูเป็นกันเอง เป็นการสร้างสัมพันธ์ที่ดี แต่นักข่าวแสนดีขนาดนี้แล้วหากพณท่านทั้งหลายยังไม่อยากให้นักข่าวรุมตอม ล้อมหน้าล้อมหลังถามคำถามที่ทำให้รำคาญใจ พานอารมณ์เสีย จนต้องผรุสวาจาใส่นักข่าวเสมอๆหนทางง่ายมากเลย ก็ช่วยชวนกันลาออกให้หมดเถอะ ประชาชนคงจะมีความสุขกันมากๆ อย่าหลอกชาวบ้านนานเกินไป ถึงเวลายุบสภา คืนอำนาจให้ประชาชนแล้ว เพราะความไม่จริงใจทำให้ปัญหาคาราคาซังมาถึงสงกรานต์ปี 64 ขอร้องละอย่าหลอกชาวบ้านอีกเลย เพราะความไม่จริงใจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมทำให้ปัญหาคาราคาซังมาถึงสงกรานต์ปี 64 แทนที่จะสำเร็จ 3 วาระรวดภายในเดือนธันวาคมปี 63 แล้วตามที่พลเอกประยุทธ์เคยรับปากไว้ในที่ประชุมรัฐสภาช่วงที่กำลังถูกม็อบคณะราษฎร 63 ออกมาไล่ตอนให้พลเอกประยุทธ์ลาออกจากตำแหน่งรวมทั้งแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยเต็มใบเหมือนสังคมโลกโดยไม่มีสภาปรสิต 250 คนที่มาจากการแต่งตั้งและปฏิรูปสถาบัน แต่การแก้ไขรัฐธรรมนูญล่มในวาระ 3 เมื่อวันที่ 17 มีนาคม ปี 64 หลังจากนั้นนายไพบูลย์ นิติตะวัน สส.บัญชีรายชื่อแต่ไม่รู้อันดับที่เท่าไหร่ของพรรคพลังประชารัฐได้ชิงยื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตราไปตั้งแต่ก่อนวันหยุดสงกรานต์เช่นแก้ไขให้มีบัตรลงคะแนนเลือกตั้ง2ใบ เมื่อรัฐธรรมนูญปี 40 ใบหนึ่งให้เลือกสสแบบแบ่งเขต 400 คนและอีกใบเลือกพรรคการเมืองเพื่อให้ได้สสบัญชีรายชื่อ 100 คน พยัคฆ์น้อยเชื่อ 99% ว่าการเคลื่อนไหวของนายไพบูลย์ทั้งพลเอกประยุทธ์และผู้ใหญ่ในพรรคพลังประชารัฐต้องทราบสมาชิกวุฒิสภาหรือสวบางส่วนก็ทราบแต่ที่ไม่ทราบคงเป็นพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคภูมิใจไทย ถ้าวาระการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตราของนายไพบูลย์เข้าสู่รัฐสภาแล้วนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์จะปั้นหน้าอย่างไร เนื่องจากนายจุรินทร์ย้ำจุดยืนพรรคมาโดยตลอดว่าต้องแก้มาตรา 256 เพื่อปลดล็อกสู่ประชาธิปไตยเช่นเดียวกับนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ยันจุดยืนแก้มาตรา 256 ให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร.เข้ามาแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นของประชาชนแล้วยุบสภาเลือกตั้งกันใหม่พยัคฆ์น้อยมองเกมแก้ไขรัฐธรรมนูญออกเป็น2แนวทาง แนวทางแรกถ้าไม่เล่นลิเกหลอกชาวบ้านการแก้ไขแบบรายมาตราของนายไพบูลย์คงได้ไฟเขียวจากพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรครวมทั้งเสียงส่วนใหญ่ของสวแนวทางที่2เล่นลิเกหลอกชาวบ้านโดยพรรคประชาธิปัตย์และภูมิใจไทยถือโอกาสหักแนวทางของนายไพบูลย์โดยย้ำจุดยืนซึ่งเป็นเงื่อนไขตอนเข้าร่วมรัฐบาลว่าให้แก้มาตรา 256 เพื่อให้มีสสร.นั่นหมายถึงแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับ สำหรับแนวทางดังกล่าวจะนำไปสู่ความขัดแย้งระหว่างพรรคร่วมรัฐบาล มาพร้อมๆกับการข่มขู่ว่าจะถอนตัว บีบพลเอกประยุทธ์ต้องตัดสินใจ ยุบสภาเพื่อกลับมารวมตัวกันใหม่หลังเลือกตั้งไม่ต่างอะไรกับการเล่นลิเกหลอกชาวบ้าน ส่วนตัวพยัคฆ์น้อยชอบแนวทางที่สองขอเพียงอย่าหลอกชาวบ้านนานเกินไป เพราะพลเอกประยุทธ์มาจากการทำรัฐประหารได้เป็นนายกจะครบ7 ปี วันที่ 22 พฤษภาคมนี้ถามว่าแก้ปัญหาอะไรได้บ้าง ทำรัฐประหารแล้วเสียของหรือไม่ ปัญหาความแตกแยกของคนในชาติหนักกว่าเก่า เศรษฐกิจย่ำแย่อย่างต่อเนื่อง คนจนมากขึ้น สถิติฆ่าตัวตายสูงขึ้น หนี้สินสาธารณะและหนี้ครัวเรือนพุ่งปรี๊ด ในรัฐบาลมีรัฐมนตรีค้าแป้ง เวลาพลเอกประยุทธ์ไปต่างประเทศแล้วมีที่ไหนตั้งแถวเกียรติยศต้อนรับบ้าง อย่าบอกว่าขออยู่ต่อไปเพื่อแก้ปัญหาโควิด-19 อย่าหลอกชาวบ้านอีกเลย แค่เรื่องบริหารจัดการวัคซีนก็สอบตก ดังนั้นจึงไม่ต้องเล่นลิเกหลอกกันนานเกินไป ถึงอย่างไรพลเอกประยุทธ์ก็ต้องเลือกยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชน ที่อยากจะเปลี่ยนนายกกันเต็มทนแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ Daily News ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี